ฮัลโหล สวัสดีชาวโลก วันนี้ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะฮะ วันเสาร์ เราออกมาตีห้าสี่สิบก็มีงาน City Run มันฟันเวอร์อีกแล้วนะฮะ เราเรียกชื่องานเขาผิดมาสองสัปดาห์ ก็สำหรับงานวันนี้นะฮะ เขาก็เป็นสัปดาห์ที่สี่ละของงาน แต่เป็นสัปดาห์ที่สามที่เราเข้าร่วม map ของสัปดาห์นี้ก็คือ เหมือนเอา week สองกับ week สามมา integrate กัน ซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่าจุดบางจุดมันได้คะแนนถี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำแผนที่ของเรามาแล้วว่าวันนี้เราน่าจะไปทางไหนบ้างนะฮะ ก็ สิบสาม กิโลเบาๆ มาดูซิว่าเราจะไปได้ไหม เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดแรกของเรานะฮะ ที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะฮะ ซึ่งอยู่หน้าบ้านเราเองจ้า เปิดปุ๊บก็ checkpoint collect เลย อ่า โอเค ไปต่อจุดที่สองนะฮะ โรงเรียนอำนวยศิลป์นะครับ ก็จะคล้ายๆ week แรกที่เราเล่นนะ ถึงแยกศรีอยุธยาแล้ว เหงื่อท่วมเลย มาได้หนึ่งกิโลแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุดโรงเรียนอำนวยศิลป์ มามาสั่นแล้วสั่นแล้ว Checkpoint collect กลับตัวเลย จุดต่อไปของเราก็คืออ่าแยกเสาวนีกับสถานีรถไฟสวนจิตรลดานะฮะ คงไปสถานีรถไฟก่อนแล้วข้ามกลับมาตรงแยกเสาวนีคำถามมีสามร้อยคะแนนที่สถานีจิตรลดาไม่รู้ว่าเป็นคำถามเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเย่ข้ามมาได้แล้ว ตรงไปตรงไป ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว นี่กระทรวงต่างประเทศนะฮะ อันนี้จุดแยกเสาวนีก็สั่นละ ไม่รู้เราจะเขาเล็กจากฝั่งนี้ได้ไหมนะ ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะเราจะเลี้ยวขวาไปก่อน ได้เว้ยสามร้อยแล้ว สถานีรถไฟสวนจิตรลดานะฮะ แอปยังไม่สั่นบางคนต้องสั่นแล้วไหมสั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้ว มายังมายัง Challenge Unlock ออกแบบโดยใคร ถ้าเราจะไม่ผิด มาริโอ ตะบันโย เรียบร้อย ต่อไปเราไปกองทัพภาคที่หนึ่งนะฮะ ก็ปกติตามมารยาทนักวิ่ง มารยาทการวิ่งเนาะ เขาก็จะต้องวิ่ง ทวนเข็มนาฬิกา ก็คือสวนเรามาทางนี้ อันนี้ก็คือ เราวิ่งสวนมารยาทเขาดังนั้น เราก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัว วิ่งเรนนอกนะฮะ วันนี้แยกเสาวนีเปิดน้ำพุด้วยนะฮะ เราว่า เราลองข้ามไปวิ่งฝั่งโน้นดูว่า พอแดดมาเราก็จะเห็นหมอกชัดขึ้นนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง ทำมาแล้ว ฝั่งนี้มันก็วิ่งได้นะ วิ่งคนเดียว ถึงตรงนี้ สามกิโลแล้วจ้า อีกสิบกิโล ลุย สิบกิโล สู้ๆ มาวันนี้เรา ข้ามมาฝั่ง อุทยานเฉลิมพระเกียรติแล้วนะฮะ แยกวัดเบญที่เก่าของเรา อ่าเดี๋ยวเรารอข้าม วัดเบญนะฮะ สวัสดีครับ ถึงตรงพระบรมรูปทรงม้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวน่าจะมีเสด็จมั้งตำรวจเยอะเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายฮะ มาดูแอปของเราสิ กองทัพภาคที่หนึ่ง ถ้าคำถามเดิมตอบวิเชียรฉันจำได้ ฉันนั่ง Google ดูประวัติรายชื่อ แม่ทัพตรงนี้ มาละ Challenge Unlock คำถามได้เลยจ้า วิเชียรจ้า สิดูสิ Checkpoint Collect โอเค ได้อีกสามร้อยเป็นเก้าร้อย จุดต่อไปเป็นจุดสุดท้ายของ อี พี ที่แล้ว สอง อี พี ที่แล้ว นะฮะ หน้าทำเนียบรัฐบาล แยกนี้เราต้องข้าม อ่ะรอรอรอ ใช้เวลารอให้เป็นประโยชน์ มาแล้วข้ามมาแล้ว ทำเนียบรัฐบาล ฮัลโหลทำเนียบรัฐบาล สั่นแล้วสั่นแล้ว สั่นยัง เรียบร้อย ตอนนี้ หนึ่งพัน แต้มแล้วก็จากวันก่อนที่เราเลิกตรงนี้นะฮะวันนี้ เราไม่เลิก เราจะไป โบเบ้ต่อนะฮะ แล้วก็วิ่งไปด้านคลองผดุง ออกเยาวราชนะครับ ไปสู้ๆ ก็จากถนนเส้นนี้เนาะตรงไปกับบ้านเราแต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ข้ามถนนก่อนแล้วค่อยเลี้ยวแล้วกัน อ่าเราก็ วิ่งมาถึงคลองผดุงแล้ว เดี๋ยวนี้เราเลี้ยวซ้ายไปโบเบ้ ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ นกนกนก นกนกนก เข้าเซเว่นตรงนี้แล้วกัน วันนี้ได้เย็นๆ มา อันนี้ก็สั่นละ ตรงสะพานข้ามแยกตึ๊ดๆแล้วเดี๋ยวเรา ตรงไป ฝั่งโน้นตลาดโบเบ้ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย มามาของผดุงแล้วจ้า ไปเรื่อยๆ หกกิโลแล้วจ้า ฝั่งนู้นเราก็เจอ แก๊ง วิ่งนะ มา จุดโบเบนี่เรายังไม่เคยเล่น สันแล้วสันแล้ว โบเบ ตลาดโบเบ อะไรวะ อันนี้มันมีคำว่าบงเบง อ่ะฉันก็จะลองตอบบงเบง เฮ้ยได้เว้ยถูก แกงใหญ่เลยทางนี้ วิ่งไปกลุ่มใหญ่ก็ น่าสนุกนะ <laughs> แต่เราวิ่งไม่ทันเขาเราไปของเราก่อนนะ ตรงนี้ทุกทีเราจะตรงไปลอดสะพานเนาะ แต่ว่าการรถไฟเนี่ยน่าจะอยู่
พี่นักเรียนเก่า
ซ้ายมือ
ขอให้เอ่อไปรอน้อง
ถึงแล้วนี่หว่า
เก่านะครับด้วยกันนะครับตอนนี้ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่าน
อยู่ฝั่งโน้น
ออกไปรอบริเวณป้อมยามนะครับ
ต้องข้ามอ่ะพลาด เฮ้ยได้ได้ได้ ไม่ต้องข้ามโอเค
นะครับแถว
งั้นเดี๋ยวเรา
สี่ที่เหลือ
เลี้ยวขวา
ครูนักศึกษาเข้าจุดได้เลยนะครับ
ไปตรง วงเวียนอะไรสักอย่างของเยาวราช
สอง
ตอนนี้เจ็ดกิโลอยู่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะฮะวันนี้เขาระดมเด็กน่าจะเตรียมไปขึ้นสแตน งานบอลเนาะ เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าไม่ติดอะไรเราไปดู จุดต่อไปเดี๋ยวเราต้องตรงไปตรงนี้ อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นน้ำพุแล้ว ดูสิ ต้องไปอีกนิดนึง ต้องข้ามไปไหมเนี่ย อยู่ฝั่งนู้นฮะ มา ข้ามมาแล้วจ้า โอเค checkpoint collect คราวนี้ ฉันต้องออกทางไหนต่อ ทางนี้ป่ะ น่าจะต้องไปทางนู้น คือตรงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยวซ้าย อ่าตรงนี้ โรงหนังสิงคโปร์ป่ะ ที่ตอนนี้ก็เป็นธนาคาร ยู โอ บี นะฮะ อ่ะตรงไป คนวิ่งรุ่นนี้เยอะนะ เจอแล้ววงเวียนยี่สิบสองป่ะ มีช่างกล้องด้วย วัดไตรวิ่ง แล้วก็นี่วงเวียนยี่สิบสอง เอ๊ะไม่ใช่ อันนี้วงเวียนโตเดียม Checkpoint collect Station นี้เขาถ่ายทีมอื่นอยู่ไม่เป็นไร เราก็เฉยๆนะ เดี๋ยวไป อ่า อะไรนะ หัวลำโพง คงต้องข้ามไปทางโน้น ข้ามมาถึงตรงคลองผดุงแล้วดูแอปสิ จะต้องไปตรงไหน โอเค ขึ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวได้ สถาปัตยกรรม อะไรวะแฟรงก์เฟิร์ต เย่ โอเค ก็เดี๋ยวไปตรงศาลแล้วก็วิ่งไปตรงอารมณ์แบบ สวนจุฬาร้อยปี เข้าใจว่าศาลมาอยู่ฝั่งโน้น ต้องข้ามไปไหมนี่ ถึงตรงนี้มาได้แล้ว เก้ากิโล ต้องข้ามไปไหมครับ
ไม่ต้องข้าม
อยู่ฝั่งนี้ได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับ อ๋อได้แล้ว โอเค สองพันหนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยว สวนจุฬาร้อยปีหนึ่งร้อย สเตเดียมวันอีกสามร้อย มาเมืองคลองอีกร้อย สยามอีกร้อยแล้วก็ไปจบที่พระพรหมอีกสามร้อยนะฮะ เหลือแค่นี้แหละวันนี้ ดูไปไม่ได้ถ้าแอปไม่พังก่อน เหลือบรรทัดทองวันนี้เราเลี้ยวเข้าบรรทัดทองนะจ๊ะ ถึงสวนจุฬาร้อยปีแล้วจ้า เดี๋ยวเรา ไปสุดสวนแล้วค่อยเลี้ยวขวา สั่นแล้วสั่นแล้ว โอเคเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายสเตเดียมวัน สิบกิโลแล้วจ้า ไปต่อไปต่อ มามาสเตเดียมวัน วังวินเซอร์ เอ๊ะ ผิดเปลี่ยนคำถาม เจ้าฟ้าวชิรุณหิต เจ้าฟ้าวชิรุณหิตครับ วชิรุณหิต ไปห้องน้ำก่อน ตอนนี้เราออกจากบ้านมาได้สองชั่วโมงแล้ว ก็เหลือแค่สามจุด ไปช้าๆแล้วนะ เราก็ตรงไป เพราะติดถนน สิบเอ็ดกิโลแล้วจ้า แก๊งตะกี้บอกว่าที่พระผมตอบว่าพระอินทร์ แปลว่าโจทย์เปลี่ยน ถึง เอ็ม บี เค แล้วเดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งสยาม ดังนั้น เราก็จะขึ้น อีสกายวอล์กตรงนี้ ได้แล้ว สองพันหกร้อย แล้วเหลืออีกสองจุด แค่สยามกับพระพรหม โอเค ไปจุดต่อไปสยามจ้า ก็เป็นตรงนี้ ตรงไป น่าจะเป็นแถวแถว สยามสแควร์วันมั้ง สยามวันแล้ว สองพันเจ็ด จุดสุดท้ายพระพรหม งานฮอตเวฟ ตอบพระอินทร์มั้งฮะ ของผมยังไม่ ครับ
พระอินทร์หรือพระ
เขาบอกว่าพระอินทร์ yes สามพันครบแล้วสักที
พระอินทร์ครับ
ครับพระอินทร์ครับ Stop ละก่อนที่มันจะแหง
ตอบได้แคปไว้อะค่ะ
ได้แล้วสามพันน้ำตาจะไหลตะกี้เจอ น่าจะนอนะฮะเขาก็เดินมาเป็นเพื่อนคุยมาตลอดทางให้กำลังใจ ให้สู้ๆหัดวิ่งนะฮะ ตอนนี้แปดโมงสิบเจ็ดนาที หากาแฟกินดีกว่า